ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีลูกศิษย์ใด ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาทำการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่แบบเสี่ยงทาย random กันนะครับ มาเสี่ยงทายไพ่กัน ผมจะใช้ไพ่2สำรับในการเสี่ยงทายร่วมกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมจะใช้ไพ่2สำรับในการเสี่ยงทายร่วมกันนะครับ โอเค วันนี้หัวข้อ random ที่เราจะดูกันก็คือ ใครจะมาเซอร์ไพรส์คุณเร็วๆนี้ ใครจะมาเซอร์ไพรส์คุณเร็วๆนี้ และเขาจะนำโชคดีความร่ำรวยมาให้คุณด้วย น่าสนใจนะครับ ใครกำลังจะมาเซอร์ไพรส์คุณเร็วๆนี้ และเขาจะนำความโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยมาให้คุณด้วยผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ ทุกคำทำนายของผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่างไรก็แล้วแต่คำทำนายของผมอ้างอิงจากตำราสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะ มารับโชคดีไปพร้อมๆกัน วันนี้คุณจะได้ไพ่อะไรบ้างมาดูกันนะครับ ใครจะมาเซอร์ไพรส์คุณเร็วๆนี้ และเขาจะนำความโชคดีร่ำรวยมาให้คุณด้วย มาดูกัน โอ้โห The Star The Star ใบแรกไม่ธรรมดาไม่ได้ออกกันง่ายๆ ไม่ได้ออกกันบ่อยๆนะครับ The Star ใบนี้ความหมายที่ 1 ตรงตัวตามไพ่คือสิ่งใดๆที่เคยมีปัญหาอยู่จะถูกเยียวยาแก้ไขให้ลุล่วง และอีกความหมายหนึ่งที่เด่นชัดกว่าก็คือบุคคลมีชื่อเสียงความมีชื่อเสียงการเป็นที่รู้จัก ผมทายเป็น2ทางนะ อย่างแรกเลย บุคคลที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณเร็วๆนี้ที่จะนำโชคดีมาให้คุณ เขาเป็นคนมีชื่อเสียง คนมีชื่อเสียงไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นดารานักร้องศิลปินคนดังอะไร แต่หมายความว่าเป็นคนที่เป็นที่รู้จักในสังคมของเขา เป็นที่รู้จักในสังคมของคุณอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้บุคคลที่เป็นที่รู้จักจะมาเซอร์ไพรส์คุณนะ เซอร์ไพรส์เรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันเพิ่มกันนะครับและที่แน่ๆอีกความหมายหนึ่งก็คือ ความหมายที่2นะ นอกจากคนมีชื่อเสียงจะมาเซอร์ไพรส์คุณ คุณเองยังมีโอกาสมีชื่อเสียงได้ด้วยเช่นกันถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่ตอนนี้คุณมีโอกาสเป็นที่รู้จักมากขึ้น การเป็นที่รู้จักการมีชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ได้ยากเลย เราแทบทุกคนต่างมีสื่อในมือนะครับ ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดอยู่ก็แล้วแต่คุณมีโอกาสเป็นที่รู้จักมากขึ้น หากใช้สื่ออย่างถูกต้องเหมาะสมถูกที่ถูกเวลา ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไปกันต่อ ใบแรกก็สวยงามแล้ว The Star มาไม่ธรรมดา ใครจะมาเซอร์ไพรส์คุณ และเขามีโอกาสที่จะนำความโชคดีร่ำรวยมาให้คุณด้วยนะไม่ธรรมดา เซอร์ไพรส์เรื่องอะไรโอ้โหเด็กถือไม้เท้า Page of Wands ความหมายที่1นะใบนี้เอาตรงๆเลย บริวารให้โชคได้บริวารดีร่วมงานทำกิจการใดก็แล้วแต่กับคนอายุน้อยแล้วจะโชคดีหรือความหมายที่2ก็คือคนที่จะเข้ามาดังกล่าวเนี่ยที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณเนี่ยเป็นเด็กกว่าคนอายุน้อยกว่าก็ได้เช่นกันประมาณนี้โดดเด่นนะครับ และมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องงานก็เด่นนะเป็นเรื่องงานเรื่องสำคัญ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่การจะมาคุยเล่นๆเอาตลกขำๆไม่ใช่มาจริงจังและจะมาสร้างคุณงามความดีให้คุณได้ด้วยนะมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กันจะเป็นเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์ยังไงมาดูซิ โอ้ เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ตรงตัวตรงหัวข้อเป๊ะเลย เขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณแล้วคุณจะได้โชคดีความร่ำรวยจากเขาด้วยแล้วมันจะเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีโอกาสที่เขาจะวางแผนล่วงหน้าอาจจะเตรียมกับคนรู้จักของคุณหรือทำการใดๆบางอย่างที่ไม่ให้คุณรู้ตัวเช่น วันเกิดวันครบรอบวันสำคัญใดๆก็แล้วแต่ หรือนัดหมายกันแล้วไม่เคยได้เจอกันเลยคลาดกันตลอดอยู่ดีๆโผล่มาเลยแบบนี้มาโผล่หน้าบ้านมาโผล่หน้าที่ทำงานเซอร์ไพรส์แบบนี้เป็นไปได้นะครับ แต่เราแอบมาดูดวงกันก่อนนะ <laughs> ถึงเขาจะพยายามเซอร์ไพรส์คุณแต่เราแอบมาเปิดดวงกันก่อน โอ้โห The Emperor ไม่ธรรมดาใบนี้ราศีเมษเด่นมาเลยนะครับราศีเมษเด่นมาเลยผู้หลักผู้ใหญ่ก็เด่นผู้มีอำนาจก็เด่นความหมายที่ผมมองเห็นจากไพ่ใบนี้นะตามความเชื่อของผมและตามความหมายตามตำราสากล ใบนี้ตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงสังคมของคุณคุณอาจจะมีอายุมากกว่าเขาเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนทั่วไปแบบนี้ความหมายที่1หรือความหมายที่2มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งคุณฝั่งเขาหรือทั้งสองฝั่งร่วมมือกันหรือใครก็แล้วแต่เจ้านายหัวหน้าใครก็ได้ที่รับรู้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่เป็นพ่อสื่อแม่ชักหรือเป็นตัวกลางในการทำเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ดีไม่ดีผู้ใหญ่ฝั่งคุณหรือผู้ใหญ่ฝั่งเขานั่นแหละร่วมมือกันเพื่อให้เขาทำอะไรบางอย่างให้เกิดสิ่งดีๆกับคุณนะครับประมาณนี้ที่แน่ๆคือเป็นการก่อการดีจะเกิดโชคลาภผลอันดีงามอย่างแน่นอนใบนี้ไม่ธรรมดา หรือทำนายได้อีกอย่างหนึ่งแถมให้ว่า Emperor เนี่ย คุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีมากขึ้นเป็นไปได้บางท่านอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับไม่ธรรมดา หรือว่าโชคลาภจะมาจากทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเนี่ย คนจะโชคดีอะเนาะ มาดูกันต่อนะครับ ใครจะมาเซอร์ไพรส์คุณแล้วเขาจะนำโชคดีมาให้ด้วยโชคดีอะไรยังไง ราชาเหรียญ King of Pentacles ใบนี้ออกมารับไว้ก่อนเลย ผมรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกัน ราชาเหรียญ King of Pentacles ตัวแทนของอภิมหาเศรษฐีความร่ำรวยมั่งคั่ง อย่างแรกเลยนะ คนที่มาเซอร์ไพรส์คุณเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์คุณเนี่ยจะนำความมั่งคั่งมาให้คุณตรงตามหัวข้อเป๊ะ อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะมาให้เงินคุณโดยตรง แต่หมายความว่าเมื่อคนคนนี้ก้าวเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะมีโชคดี บางทีได้งานได้ job ได้โปรเจกต์ใหม่ๆ ได้เงินเข้ามา เรียกว่าทำงานแลกเงินนะครับ ไม่ใช่เขามาให้เงินคุณเปล่าๆแต่เอาเป็นว่าเป็นผลดีก็แล้วกัน หรืออีกอย่างหนึ่งที่เกินความคาดหมายคือพอได้รู้จักคนคนนี้ พอได้เจอคนคนนี้คุณจะมีโชคดีเข้ามาเลย เช่น พอคนคนนี้เข้ามาในชีวิต คุณอาจจะถูกลอตเตอรี่ หรือได้รับการเสี่ยงโชคใดๆก็แล้วแต่ คุณอาจจะไม่เคยเสี่ยงโชคได้เลย แต่พอคนคนนี้เข้ามาในชีวิต คุณมีโชคดีอะไรได้เลยแบบนี้ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ไม่ได้แปลว่าจะต้องได้รับรางวัลกันทุกคนนะ ไม่ใช่นะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ แต่ที่แน่ๆมาใบนี้นะ ที่แน่ๆใบนี้มามีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งแน่นอน คนรวยเข้ามาในชีวิตคุณได้มิตรใหม่ฐานะดีก็ได้ หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่จะฐานะดีขึ้นด้วยความขยันขันแข็งของตัวคุณเอง ถ้าคุณเพียรพยายามทำสิ่งใดมาเนิ่นนานแล้วไม่ประสบผลสำเร็จสักที นับจากนี้ไปคุณจะประสบความสำเร็จนี่ทำนายแบบนี้ก็ได้นะครับไพ่หนึ่งใบมีหลากหลายความหมายมากๆเลย อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลาเช่นนี้เป็นต้น อย่ากดข้ามนะ ไปกันต่อ มา มีทั้ง Emperor ทั้งราชาเหรียญไม่ธรรมดาวันนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่โดดเด่นเด็กก็โดดเด่นนะ เป็นไปได้ว่าโชคจะมาจากหลายทางเลย หรือตัวคุณเองก็ด้วยที่จะเติบโตด้วยฝีมือของตัวคุณเอง บวกกับความช่วยเหลือของคนรอบข้าง การเซอร์ไพรส์จะเกิดขึ้นอย่างไร ใครจะแอบมาทำสิ่งดีๆให้คุณ โอ้ยเฮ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 ้ย ขออนุญาตขอโทษที่อุทานเสียงดัง ไอ้ดีใจจริงๆ 4ไม้เท้า Four of Wands เปิดกันเห็นพร้อมกันใบนี้ออกมาไม่ธรรมดานะ ใบนี้ออกมาไม่ธรรมดา ความหมายที่1 4ไม้เท้าเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์มั่นคง ถ้าทายเรื่องการงานการใช้ชีวิตแปลว่าคุณจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิต แต่ความหมายที่2ที่สำคัญกว่านั้นคือใบนี้คือไพ่แต่งงานคุณครับ รู้กันดีอยู่ท่านที่ดูไพ่เป็นประจำ4ไม้เท้าออกมา Four of Wands ออกมาครอบครัวสุขสันต์มีการแต่งงานมีการเฉลิมฉลองแน่นอน หรือว่าเขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณขอแต่งงานในบางท่านนะ ท่านที่มีคนคบมีคนคุยมีคนรักมีแฟนอยู่เป็นไปได้ว่าจะมีโอกาสถูกขอแต่งงานแบบตั้งตัวไม่ทัน แล้วเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณแบบที่นำความร่ำรวยมั่งคั่งมาให้ด้วย อ้าวกรณีคนมีคู่ แล้วถ้าคนไม่มีคู่ ถ้าคนไม่มีแฟนคนโสดจะเป็นยังไง ถ้าคนโสดผมทายดีเลยว่า คุณจะเจอคนฐานะดีเข้ามาจีบ มีคนรวยนิสัยดีเข้ามาจีบนิสัยดีนิสัยรวยเข้ามาจีบมีโอกาสได้แฟนรวยประมาณนี้เขาจะมา support คุณให้ชีวิตคุณยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ก็ต้องแนะนำตามตรงนะการที่เขาจะมา support ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณ 100% นะครับคุณก็ต้องทำมาหากินทำงานทำการไปตามปกติเพียงแต่ว่าเขาหรือเธอที่จะเข้ามาหาในชีวิตคุณนั้นเขาจะมาช่วยยกระดับชีวิตคุณให้ง่ายขึ้น เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายแบบนี้และเป็นไปได้ด้วยว่าบางคนที่ทำธุรกิจค้าขายอยู่อะไรแบบนี้จะได้ลูกค้าดีได้ลูกค้ารายใหญ่ก็เป็นไปได้กรณีที่คุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักนะคุณจะมีคนดีมีฐานะเข้ามา support เรื่องการงานของคุณทายให้แบบนี้ได้เลยแต่การแต่งงานเด่นมากใครมีแฟนมีลุ้นถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอ้าวสร้างครอบครัวร่ำรวยไปด้วยกัน มารับพลังงานดีๆไปด้วยกันผมรับด้วยคนนะครับมาโชคดีไปด้วยกัน แล้วก็ โหเด็กถือถ้วยเด็กเยอะมากวันนี้ Page of Cups คุณจะได้เกี่ยวข้องกับบริวารหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าจำนวนมากกว่า1คนขึ้นไป 2-3 คนเลยวันนี้ถ้าเอาตามหน้าไพ่นะ จะมีคนที่เด็กกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะในด้านความสัมพันธ์หรือด้านการงานด้านชีวิตส่วนตัวก็แล้วแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่เป็นไปได้ว่าคุณจะมีบริวารมากขึ้นมีลูกค้าที่อายุน้อยหรือได้เกี่ยวข้องกับคนที่อ่อนวัยกว่าแล้วชัดเจนนะถ้าคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับเด็กอยู่แล้วเช่นเป็นครูอาจารย์หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับวัยรุ่นเยาวชนอะไรแบบนี้คุณมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าแล้วก็ได้รับความนิยมชมชอบบางท่านเป็นติวเตอร์บางท่านเป็นอาจารย์พิเศษคุณมีโอกาสได้ลูกศิษย์เพิ่ม ใครเปิดสอนพิเศษอยู่เปิดโรงเรียนสอนกวดวิชาอะไรแบบนี้ก็โดดเด่นนะครับเด่นมากๆเลย ประมาณนี้อาชีพอื่นก็เด่นนะที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่าอะไรแบบนี้แล้วก็ มาดูกันต่อนะครับอย่ากดข้ามนะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อนะครับ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ พูดไม่ทันขาดคำไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ6ไม้เท้าออกมาแล้ว Six of Wands ใบนี้ไพ่ Victory ไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสำเร็จทั้งปวงไม่ว่าถามถึงเรื่องใดอยู่ถ้าใบนี้ออกมาแปลว่าสำเร็จ สำเร็จสำเร็จและสมหวังเราทำนายไปตามหน้าไพ่ทำนายตามหลักตำราสากลใบนี้ออกมาเป็นการเสี่ยงทายแปลว่ามีแนวโน้มจะเกิดขึ้นนะมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าจะเกิดกับทุกคนแต่คุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้มาดูคลิปนี้ได้มาเสี่ยงทายหยิบได้ใบนี้พร้อมกับผมนะครับรับความโชคดีไปพร้อมๆกันการเสี่ยงทายไม่ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างน้อยพลังงานดีๆปรากฏออกมาแล้วรับไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับโอเคความสำเร็จกำลังมา รับไว้ก่อนเลยได้มากได้น้อยแล้วแต่วาสนาผมย้ำเสมอว่าดูดวงให้เกิดประโยชน์อย่างงมงายให้นำคำทำนายที่รับไว้นี้ไปประยุกต์ใช้จริงกับชีวิตซึ่งมันจะเป็นการจับต้องได้นะครับนะจับต้องได้ใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆได้ การดูดวงเชิงสร้างสรรค์แบบสร้างสรรค์แบบนี้คุณสามารถนำคำทำนายไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้ เกิดประโยชน์ The High Priestess ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์สูงสุดใช้ความสามารถให้เต็มที่มีเสน่ห์ด้านใดมีความสามารถด้านใดใช้ให้เต็มที่แนะนำแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปขายความสวยความงามขายความหล่อเหลาอะไรไม่ใช่นะแต่มันหมายถึงเสน่ห์ใดๆก็แล้วแต่คนเรามีเสน่ห์ที่หลากหลายบางท่านพูดเก่งบางท่านเจรจาโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่ชอบเด็กชื่นชมอะไรแบบนี้พูดแล้วคนชื่นชอบบางคนยิ้มสวยบางคนยิ้มมีเสน่ห์บางคนนั่งเฉยๆก็มีเสน่ห์แล้วแต่แต่ละท่านเลยนะครับเรียกว่าใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์คุณมีโอกาสเติบโตโด่งดังโดดเด่นได้ในสายงานของคุณอย่าลืมนะว่าวันนี้ใบแรกมี The Star ไปแล้วตั้งแต่ใบแรก เสน่ห์ของคุณมีโอกาสสร้างชื่อเสียงสร้างเงินทองให้คุณได้อย่างมากมายพอชื่อเสียงมาเงินทองตามมาเองโดยอัตโนมัติแล้วอย่าลืมนะว่าหัวข้อวันนี้ยังมีใครบางคนที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณเขาหรือเธอจะนำโชคดีมาให้คุณเตรียมรอรับได้เลย เรื่องอะไรเรากล่าวไปแล้วการงานเด่นการเงินก็เด่นหรือแม้แต่บางคนอาจถูกขอแต่งงานนะกรณีคนที่มีคู่ไม่ธรรมดาวันนี้ ดวงวันนี้ไม่ธรรมดา ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่ออย่ากดข้ามนะครับดูให้ตลอดนะเดี๋ยวคุณจะพลาดของดีนะครับอย่ากดข้ามนะ นี่ <laughs> อย่ากดข้ามอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles โชคลาภมาจริงด้วยไม่ว่าจะเป็นลาภเล็กลาภใหญ่ก็แล้วแต่การที่ใครบางคนจะมาเซอร์ไพรส์คุณดังกล่าวนี้เขาจะนำโชคลาภความร่ำรวยมาให้คุณอย่างแน่นอนนะไม่ว่าทางตรงทางอ้อมบางทีคุณอาจจะทำงานอยู่ดีๆไปเรื่อยๆวันดีคืนดีหัวหน้าคุณเจ้านายคุณหรือผู้ที่เกี่ยวข้องผู้มีอำนาจอาจจะเดินมาบอกคุณว่าเฮ้ยคุณได้เลื่อนตำแหน่งนะอะไรแบบนี้เตรียมตัวรับตำแหน่งที่ดีเตรียมตัวรับเงินเดือนเพิ่มเตรียมตัวรับโบนัสอะไรแบบนี้เป็นไปได้หรือแม้แต่คนค้าคนขายมีโอกาสที่จะเจอลูกค้ารายใหญ่ดังกล่าวเข้ามาอุดหนุนแบบโอ้โหสั่งล็อตใหญ่เป็นเงินมหาศาลแบบนี้เป็นไปได้หรือถ้าคุณเป็นลูกจ้างในองค์กรใดก็แล้วแต่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นได้รับมอบหมายให้ทำงานที่สำคัญเอาเป็นว่ามีรายได้เพิ่มแน่นอนแต่ย้ำว่ารายได้การเงินทั้งหลายนี้จะไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้าแบบฟลุกๆไม่ใช่ว่านอนเฉยๆดวงดีแล้วเงินหล่นใส่ไม่มีนะครับไม่มีแบบนั้นคุณจะต้องขยันขันแข็งทำงานด้วยตัวเองก่อนแล้วสิ่งดีๆผลจากการทำความดีของคุณจะเปลี่ยนเป็นเงินเปลี่ยนเป็นความร่ำรวยขยันแล้วรวยนั่นเองประมาณนี้นะส่วนการที่จะมีใครมาเซอร์ไพรส์มาทำอะไรดีๆให้คุณนั้นถือเป็นโบนัสชีวิต โอเคไปกันต่อนะครับ มา เขาพยายามจะเซอร์ไพรส์คุณแต่เราแอบมาเปิดดวงกันก่อน ดักทางไว้ก่อน เดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วไม่เป็นไรรู้ก่อน สบายใจก่อน นะครับ รู้ก่อนสบายใจก่อน <laughs> นี่ รู้ก่อนสบายใจก่อน คนคนนี้มีโอกาสเป็นคนทางไกลสองไม้เท้า Two of Wands เป็นข่าวดีทางไกลก็ได้ เอาเป็นว่าจะต้องมีการเดินทางมาหากันจะไกลมากไกลน้อยก็แล้วแต่แต่คนคนนี้กำลังมองการไกลอยู่ว่า สิ่งที่เขาทำนั้นจะเซอร์ไพรส์คุณสำเร็จหรือไม่ จะทำให้คุณตื่นเต้นดีใจได้หรือไม่ คุณจะชอบสิ่งที่เขาทำให้ไหมอะไรแบบนี้ ตอนนี้คนคนนี้กำลังคิดอยู่นะครับ คิดวางแผนอยู่จะทำยังไงดีเฮ้ยให้คุณตื่นเต้นที่สุดอะไรแบบนี้ จะร่วมมือกับใครดีอะไรแบบนี้ คุณจะต้องประทับใจมากๆอะไรแบบนี้นะครับ มาดูกันต่อนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห หกถ้วย Six of Cups คนกันเองเนี่ยแหละ ความเซอร์ไพรส์ทั้งหลายทั้งปวงจะเกิดขึ้นจากคนกันเองร่วมมือกัน เขาทั้งหลายร่วมมืออยากเซอร์ไพรส์คุณอยากเห็นคุณมีความสุข แล้วก็ โอ้โหหกเหรียญ Six of Pentacles จะได้ไปทริปทำบุญหรือเปล่าเนี่ยหกเหรียญมีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลนะมีโอกาสได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับเมื่อคุณมีกินมีใช้เหลือมากๆพอจำนวนหนึ่งคุณจะอยากเป็นผู้ให้วันดีคืนดีคุณอาจจะอยากนึกอยากจะบริจาคทำบุญทำทานทำกุศลอะไรแบบนี้อยากช่วยเหลือผู้ยากไร้ทำเลยเป็นความคิดที่ดีคุณไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอโอกาสสำคัญคุณสามารถทำบุญได้ทุกวันทำกุศลได้ทุกวันให้เป็นเรื่องปกติ ทำอย่างสม่ำเสมอไม่จำเป็นต้องทำเยอะแต่เน้นความสม่ำเสมอเรียกว่าตื่นมาอารมณ์ดีโอนไปบริจาคโรงพยาบาลซะหน่อยดีกว่าอะไรแบบนี้หรือไปช่วยใครก็แล้วแต่เอาเป็นว่าตามความสะดวกตามกำลังของคุณไม่ต้องรอเทศกาลไม่ต้องรอโอกาสทำให้เป็นกิจวัตรให้ทำให้เกิดความสม่ำเสมอแบบนี้ดีทำบุญแล้วดีทำบุญแล้วรุ่งนะครับประมาณนี้ โชคลาภกำลังมาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยมาแบบเซอร์ไพรส์ด้วย แต่ความเซอร์ไพรส์อาจจะลดน้อยลงสักหน่อยเพราะเราแอบมาเปิดดวงกันก่อนแล้วแน่นะ <laughs> โอ้หนึ่งดาบ Ace of Swords ความมุ่งมั่นตั้งใจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าคุณไม่ต้องกังวลนะว่าคนรอบข้างจะคิดกับคุณยังไงหรือใครกำลังจะทำอะไรให้คุณคุณใช้ชีวิตไปตามปกตินะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆเข้ามาเองขอให้มุ่งมั่นตั้งใจแล้วเดี๋ยวดีเองโอเคไปกันต่อนะครับ ดูให้ต่อเนื่องดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ นั่นมาแน่นอน6ดาบ Six of Swords มีคนทางไกลอยากมาหาคุณอยากมาเซอร์ไพรส์คุณอยากมาทำสิ่งดีๆให้คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีทางไกลมาแน่ๆจะช้าจะเร็วเดี๋ยวมาดูกันหน่อยสิมาขยายความกันหน่อยสิว่าช่วงเวลาจะเป็นช่วงใดได้บ้าง ปกติผมไม่ค่อยอยากให้ใส่ใจช่วงเวลามากมายนักเพราะมันยืดหยุ่นได้นะช่วงเวลามันยืดหยุ่นได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างทั้งปัจจัยที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้จึงไม่อยากให้ไปปักใจเรื่องเวลามากนักนะครับ โอ้8ดาบ Eight of Swords คุณกังวลเรื่องอะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ย คุณคาดหวังสิ่งใดอยู่หรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะสิ่งที่คุณกังวลมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีไม่ว่าคุณจะกังวลสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานไพ่หน้าไพ่วันนี้ที่เปิดไปแล้วว่าส่วนใหญ่พลังงานดี ต่อให้คุณกังวลเรื่องใดก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าหลายอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นไปในทางที่ไม่ดีหลายอย่างที่คุณคิดว่ามันจะส่งผลเสียต่อคุณไหมมันจะคลี่คลายคุณไม่ต้องกังวล ผมมองว่าหลายอย่างคุณคิดมากเกินไปขออนุญาตแนะนำตามตรงนะครับนะ คุณไม่ต้องกลัว8ดาบไพ่ใบอื่นดีเยอะแยะวันนี้ แล้วก็ นี่ไงไม่ต้องกลัวเลยราชาไม้เท้า King of Wands ทุกปัญหาไม่ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือคิดไปเองก็แล้วแต่มีโอกาสคลี่คลายจากคนรอบข้างจากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุนเขาดูแลคุณอยู่นะครับประมาณนี้ไปกันต่อเลยนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โชคดีกำลังมารับไว้เลยโชคดีไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้โหมาจริงด้วยมาเยอะด้วย เรื่องหลายอย่างจะเข้ามานะสิ่งดีๆหลายอย่างจะเข้ามาหาคุณ7ถ้วย Seven of Cups เตรียมตัวเป็นผู้เลือก ถ้าคุณเคยท้อใจมาก่อนว่าไม่ค่อยมีทางเลือกไม่รู้จะไปทางไหนดีตัวเลือกดีๆจะเข้ามาเพียบเลยเอ้าคอยดูนะ รับพลังงานดีๆไว้นะครับมาดูกันต่อนะ โอเคไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม วันนี้จะมีไพ่ double หรือไม่มาดูกันนะ ใครจะมาเซอร์ไพรส์คุณ คนทางไกลแน่นอนคนกันเองแน่นอนคนมีชื่อเสียงก็โดดเด่นไม่ว่าจะรู้จักกันอยู่แล้วหรือถูกจ้างมาอะไรแบบนี้ <laughs> แล้วก็จะมีคนที่มีฐานะดีเข้ามาในชีวิตหรือตัวคุณเองที่จะร่ำรวยขึ้นมา จากความสามารถจากเสน่ห์ของคุณแล้วก็โอ้โห Devil เหมือนรู้ใจเหมือนไพ่รู้ใจ พอคนเราเจริญเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นDevil ก็ตามมาเลยความอิ่มหนำสำราญทางโลกจัดเต็มได้เลยนะครับ Devil คุณไม่ต้องกลัว Devil ไพ่ใบนี้ไม่ดีไม่ร้ายเขาบ่งบอกว่าคุณจะมีการพัฒนาเติบโตขึ้นอุดมสมบูรณ์เงินทองมีกินมีใช้เต็มอิ่มทางโลกย้ำว่าทางโลกระวังนิดเดียวอย่าให้ Devil ครอบงำคุณถ้า Devil ครอบงำคุณคุณจะเผลอมัวเมาไปในสิ่งที่ไม่ควรแต่ถ้าเราควบคุมมันได้ควบคุมกิเลสได้คุณจะมีความอิ่มหนำสำราญทางโลกอย่างเต็มเปี่ยมรับไว้เลยนะครับ ไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ มั่งคั่งขึ้นแน่นอน ทรงไพ่มาขนาดนี้ไม่ธรรมดา อยู่ในช่วงดวงดี ต่อให้คุณบอกว่าคุณยังลำบากอยู่เหนื่อยยากอยู่แปลว่ามันกำลังจะคลี่คลายนะ คลี่คลายจริงๆบอกแล้วพูดไม่ทันขาดคำ รับไว้เลย Wheel of Fortune มาโชคดีกำลังมาแล้วคุณอยู่ในช่วงดวงขาขึ้นช่วงดวงดีณเวลานี้ตามความเชื่อและว่ากันตามตำราเสี่ยงทายได้ใบนี้คือช่วงดวงดีนะครับนะคนที่มีปัญหาอยู่ปัญหาจะคลี่คลายใครที่เหนื่อยยากลำบากอยู่มีโอกาสสุขสบายลืมตาอ้าปากได้ส่วนคนที่สุขสบายอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้นเอารับไว้เลยโชคดีไปด้วยกันนะครับ ไปกันต่อนะโอเค ใครจะมาเซอร์ไพรส์คุณคนกันเองนี่แหละ เขาจะรู้ไหมนะว่าตอนนี้คุณแอบมาเปิดดวง คุณรู้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณ <laughs> โอ้โหหนึ่งไม้เท้าการงานโดดเด่นชีวิตประจำวันโดดเด่น ทำสิ่งใดอยู่ทำต่อไปอย่างมุ่งมั่นอย่างตั้งใจอย่าท้อถอยก้าวหน้าแน่นอนใบนี้มาไพ่ที่ดีที่สุดของไม้เท้าเลยนะ หนึ่งไม้เท้าไพ่ที่ดีที่สุดของไม้เท้า แล้วก็ ขอให้ไพ่ออกมาสวยๆเลยนะครับ สวยมากสวยจริงราชินีเหรียญออกมา Queen of Pentacles และวันนี้คุณครับ ตอนแรกมีราชาเหรียญ มีราชินีเหรียญยัง The Star อื่นๆใบอื่นๆลาสี่ไม้เท้าอะไรต่อมีอะไร ความเป็นคู่กันชัดเจนมากราชาเหรียญราชินีเหรียญสี่ไม้เท้าคนมีคู่มีลุ้นถูกขอแต่งงานนะเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่ว่าวันนี้ ย้ำเลยมาตอกย้ำการันตีเพิ่มเติมว่ามีโอกาสถูกขอแต่งงานคนโสดมีโอกาสเจอคู่ดีนิสัยดีด้วยนิสัยรวยด้วยแบบนี้เข้ามาส่งเสริมความมั่งคั่งเติบโตไปด้วยกันรับไว้เลยผมรับด้วยอ้าวโชคดีไปด้วยกันนะครับมาดูกันต่อพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไม่ธรรมดาไพ่คู่ก็มาเฮ้ย ลุ้นลุ้น ลุ้น โหชัดเจน พูดไปทันไม่ทันขาดคำไพ่คู่ก็มา10ถ้วยออกมาการันตีตอกย้ำให้หนักแน่นขึ้นไปอีก10ถ้วย Ten of Cups ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ใบนี้ออกมาทำนายตรงๆตามตำราเลยว่าอย่างแรกครอบครัวโดยกำเนิดของคุณจะมีความสุขดีพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขดีอย่างที่สองถ้าคุณมีครอบครัวที่สร้างเองเช่นภรรยาสามีหรือบุตรแบบนี้ก็แปลว่าครอบครัวของคุณจะมีความสุขความเจริญเช่นกันนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีครอบครัวทำนายว่ามีโอกาสได้สร้างครอบครัวในไม่ช้านี้เอ้าว่ากันตามหน้าไพ่ว่ากันตามตำราเลยเสี่ยงทายได้ใบนี้มาครอบครัวสุขสันต์แน่นอนไม่ว่าจะครอบครัวรูปแบบไหนไม่ว่าจะช้าจะเร็วก็แล้วแต่อิ่มหนำสำราญมีความสุขความเจริญแน่นอน รับไว้ก่อนเลยนะครับพลังงานดีๆขอให้น้อมรับไว้ก่อนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ค่อยว่ากันเพราะวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากันแต่การเสี่ยงทายได้ไพ่ดีย่อมแปลว่าดวงคุณดีนะครับ ตามความเชื่อนะครับนะ และคำทำนายเราก็ว่าไปตามตำราสากลอย่างที่ย้ำกันเสมอว่าผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะไม่ต้องมาขอหวยนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก นะครับนะ นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำ10ไม้เท้า Ten of Wands คุณเป็นคนที่มีโชคดี มีความสามารถ คุณอาจจะเหนื่อยอยู่ในวันนี้ แต่ความเหนื่อยของคุณจะแปรรูปเป็นความร่ำรวยมั่งคั่งได้ ขอให้เชื่อมั่นว่ามาถูกทางแล้ว โอเค ไปกันต่อนะครับ แล้วก็ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เรื่องเซอร์ไพรส์อาจจะไม่เซอร์ไพรส์เพราะเราแอบมาดูไพ่กันก่อนแล้ว <laughs> เรารู้ล่วงหน้าแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีก็แล้วกัน เป็นเรื่องดี เป็นเรื่องน่ายินดี มีคนที่หวังดีกับเรา นี่สี่ถ้วย Four of Cups ช่วงนี้คุณอาจจะมีหลายเรื่องให้ต้องครุ่นคิดก็ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไปทีละเรื่อง แล้วเดี๋ยวจะทยอยคลี่คลายไปได้เอง ขอให้เชื่อมั่นนะครับ ดวงมาดีขนาดนี้แล้ว คนเราไม่อาจจะสุข 100%หรือทุกข์ 100%เป็นไปไม่ได้ มันย่อมคละเคล้ากันไปนะครับ บริหารจัดการชีวิตให้ดี ดวงดีแล้วอย่าลืมคิดดีทำดีด้วยนะครับ ถ้านั่งนั่งนอนนอนเฉยๆ มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ต้องขยันขันแข็งนะ เราพูดเสมอว่าดูดวงให้เกิดประโยชน์ดูอย่างสร้างสรรค์อย่างงมงาย เอาคำทำนายไปประยุกต์ใช้ให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาจริงๆสิ หูหูยสองถ้วย สาธุด้วยคนขอรับเลยใบนี้ Two of Cups ไพ่เนื้อคู่มาแล้ว ใครจะมาเซอร์ไพรส์คุณ อย่างแรกที่โดดเด่นมาวันนี้เลยนะ มีทั้งสองถ้วยทั้งสี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่คู่ราชาเหรียญราชินีเหรียญ คุณที่มีคู่มีโอกาสถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานสูงมาก คุณคนโสดมีโอกาสถูกเซอร์ไพรส์ขอเป็นแฟนสูงมาก คนที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ มีโอกาสได้โชคลาภฟลุกๆ ได้การเงินได้ชีวิตที่ร่ำรวยมั่งคั่งแบบเซอร์ไพรส์คาดไม่ถึงสูงมาก รับไว้เลยนะครับ พลังงานดีดีดีมากๆ ผมรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกัน โอเค จะเปิดต่อไหมหรือจะพอแค่นี้ อีกสักใบเนาะลองดูอีกสักใบนะครับ พลังงานกำลังเข้มข้น ดูซิว่าไพ่มีอะไรอยากบอกเราเพิ่มไหม อีกสักใบนะ ส่งท้าย เฮ้ยหกไม้เท้า Victory Six of Wands Double คุณครับ วันนี้ความสำเร็จออกมาทวีคูณ ตอนแรกเราก็ได้ 6 ไม้เท้า เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนี่เจอละ ไม่ธรรมดา 6 ไม้เท้าส่งท้าย ซึ่งเป็น 6 ไม้เท้า Double Six of Wands 2ใบวันนี้จาก 2สำรับ ความสำเร็จโชคดีทวีคูณความสำเร็จเป็น 2 เท่า รับไว้เลยนะครับ ผมรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ